สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับสาวนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ แล้วก็สาวแคทเรื่องซิ่งนะคะ
ก็ติดจ้าวันนี
วันนี้ เรามาทำอะไรคะ
้ เรามาซื้อต้นมันจ้า
อ่าเรายังไม่ได้พักนะคะ เข้าบ้าน
อื
ไม่เข้าบ้านห้านาทีนะคะ
ม
แล้วก็นู่น
มาเลี้ยงน้อง
เจ๊
อะไรจ๊ะ
ใครมาทำอะไร
มามาเอาต้นมัน
มาเอาต้นมันก็ให้มาเอาต้นมัน
ใช่ไหมเธอ
เธอถ่ายดู
อืมอ๋อแล้วเราก็คิดว่าอันนี้ อันนี้จะมาเอาต้นมันก่อนนะคะสามพันต้น
มันปลูกไม่เสร็จแล้วนี่นี่ยกขึ้นเลยนี่
นี
ต้น่มันของเรานะคะ
ใช่ แล้วเราใครแบกอะ
หืม
ใครแบก
พวกหนูจะแบก
อ๋อแบกกันเองจ้า
อ๋อ แม่บอกอะไรนะเมื่อกี้นี่
พวกหนูได้แบก
ว้า
เนาะแสบยิ่งนักนะ
ว
ยังไม่ได้พักเลยนะ
เสียกัน เสียกันยาวก็แมวมาก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวก็ไม่มีใครเอามาจากคน
อ้าว เออว่ะไม่ใช่
มาแต่แม่คนเดียว
อืมแค่สองพันแปดสิบมัด
ใช่แค่สองพัน
อืมอ๋อ
แปดสิบมัด
พี่มาร์คที่ยกเองคนเดียวใช่ไหมอ๋อกับน้องอะไรนะ
ใช่ แค่ แค่น้องขม
อ๋อน้องขมสุดหล่อของพี่
ผม เฮ้ยวันนี้เรา
เฮ้ย เอ่อกลับมาจากทำธุระแล้วนะคะ ยังไม่ได้พักนะคะ แต่แม่พามาขนต้นมัน สองพันต้นนะคะ แล้วเด็ดสุดก็คือเจ๊แคทดูเจ๊แคทใส่เสื้อมานะคะยังก็จะไปเต้นพับค่ะ ดูนะคะโชว์เอวนะคะ อันนี้เราไม่ได้สร้างภาพแต่อย่างใดมันคือชีวิตจริง